นะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันครั้งที่ห้า ในหัวข้อเรื่องของ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ฟังก์ชันอะไรบ้าง ลอการิทึม นะคะอนุพันธ์ของฟังก์ชันลอการิทึม อนุพันธ์ของฟังก์ชัน เลขชี้กำลัง ถ้ามีเวลานะคะเราก็จะดูอนุพันธ์ ของฟังก์ชัน ตรีโกณมิติ อีกอันหนึ่งแถมให้นะคะ อนุพันธ์ อันดับสูง โอเค ถ้ามากไปเราก็จะหยุดกันในช่วงของอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ค่ะ เรามาดูอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ อนุพันธ์อันดับ สูง จดตามไปด้วยเลยนะคะรู้สึกว่าสี่ครั้งที่แล้วจะไปเร็วมาก นักศึกษาอาจจะจดไม่ทันขอเอกสารเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ห้อง เอส ซี หนึ่งสามศูนย์สอง อาจารย์แน่งน้อยทรงกำพล อนุพันธ์อันดับสูง Higher Order Higher Order Higher Order นี้มีหน้าตาอย่างไร กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันของ x ต่อเนื่องบนช่วงปิดใดๆ และหาอนุพันธ์ได้และหาอนุพันธ์ได้เราจะเรียก dfx by dx dfx by dx หรือ f prime x ตัวนี้ ว่าอนุพันธ์อันดับหนึ่ง และเมื่อเราหาอนุพันธ์เทียบกับ x ของ df by dx ซึ่งเขียนเป็น d กำลังสอง y สอง fx by dx กำลังสอง หรือ d ของ f prime x by dx นี้ เขียนแทนได้ด้วย f double prime x เราจะเรียกว่าอนุพันธ์เรียกว่าอนุพันธ์อันดับสองอนุพันธ์อันดับสองก็เป็น d กำลังสอง fx by dx ทั้งหมดกำลังสองหรือ f double prime x ทำนองเดียวกัน ทำนองเดียวกัน อนุพันธ์อันดับสาม ก็จะเขียนแทนด้วย d กำลังสาม fx by dx ทั้งหมดกำลังสาม โดย โดยอะไร โดย d กำลังสาม fx by dx กำลังสามนั้น มาจาก d by dx ของ d กำลังสอง fx by dx กำลังสอง ก็คือการหาอนุพันธ์ของอนุพันธ์อันดับสองอีกครั้งหนึ่งเทียบกับ x นั่นก็คือการที่เราจะหาอนุพันธ์อันดับสามได้นั้น จะต้องผ่านจากการหาอนุพันธ์อันดับสองมาแล้ว โดยอนุพันธ์อันดับสองนั้น จะได้มาจากการหาอนุพันธ์ของอนุพันธ์อันดับหนึ่ง นั่นก็คือเราจะต้องหาอนุพันธ์จากอนุพันธ์อันดับหนึ่งแล้วมาอันดับสองแล้วจึงมาอันดับสามหรืออาจจะแทนได้ด้วย f สาม x ถ้าเป็นอนุพันธ์อันดับที่ n จะเขียนแทนด้วย d d n f x by dx ทั้งหมดกำลัง n หรือ f n x เป็นอนุพันธ์อันดับที่ n นะคะ พอจะเข้าใจไหมคะเอาเดี๋ยวเราจะมาดูอนุพันธ์อันดับต่างๆ ก่อนจะขึ้นอนุพันธ์อันดับต่างๆ เรามาทบทวนกันไหม ว่าอนุพันธ์อันดับหนึ่งเป็นยังไง อันดับสองเป็นยังไง เอานะคะ ต่อมา ก็จะเป็นการหาอนุพันธ์อันดับที่ n จงหาค่า n ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ y n x เท่ากับศูนย์ จาก y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ กำลังห้า ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวกแปด จะได้ y dash ซึ่งหมายถึง dy by dx นี้ คืออะไร คือ d by dx ของ สาม เอ็กซ์ กำลังห้า ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวกแปด โอเคนะคะ แทน y ด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังห้า ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวกแปด แทนลงไป กระจายออกมาโดยดิฟผลบวกของฟังก์ชัน ก็จะได้เป็น สาม dx กำลังห้า by dx ลบ เจ็ด dx กำลังสอง by dx บวก d แปด by dx จดทันไหมคะ ครูอยากให้จดตามนะคะ ดิฟ x กำลังห้าเทียบ x ดิฟ x กำลังสองเทียบ x ดิฟแปดเทียบ x ก็ใช้สูตรที่เราเรียนคราวที่แล้ว ดิฟ x กำลัง n ได้ nx กำลัง n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดิฟ x กำลังห้าก็ได้ ห้า x กำลังสี่ เป็น สาม คูณ ห้า x กำลังสี่ ลบ เจ็ด ดิฟ x กำลังสองได้ สอง x กำลังหนึ่ง ดิฟแปดเทียบ x ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้น สามคูณ ห้า x กำลังสี่ ลบเจ็ดคูณ สอง x บวกศูนย์ ก็จะได้เป็นอะไร ได้เป็น สิบห้า x กำลังสี่ ลบสิบสี่ x กำลังหนึ่ง อันนี้ก็คืออนุพันธ์อันดับหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ต่อมาเราก็จะหาอนุพันธ์อันดับต่อไป ซึ่งก็คืออนุพันธ์อันดับที่สอง จาก y dash คืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง คือ สิบห้า เอาใหม่นะคะ จาก y dash คือ สิบห้า x กำลังสี่ ลบสิบสี่ x กำลังหนึ่ง และ y double dash คือ dy dash by dx เราก็จะได้อนุพันธ์อันดับสอง ก็คือ อนุพันธ์ของ สิบห้า x กำลังสี่ ลบสิบสี่ x ดิฟผลต่างของฟังก์ชัน ก็ได้เป็น สิบห้า ดิฟ x กำลังสี่ เทียบ x ลบสิบสี่ ดิฟ x เทียบ x ดิฟ x กำลังสี่ เทียบ x และดิฟ x เทียบ x ได้อะไร?